ผู้บริหารบริษัทเคหะสุขประชา เผยรายละเอียดโครงการบ้านเช่าพร้อมอาชีพ ช่วยผู้ยากไร้ ผู้พิการ และกลุ่มเปราะบาง
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะลงพื้นที่มาที่เคหะร่มเกล้า 29 ค่ะ เราอยู่กันที่บริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทนะคะ ถึงโครงการบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางค่ะ นายพิษณุพร อุทกภาช ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน กล่าวว่าโครงการบ้านเคหะสุขประชา หรือโครงการสร้างบ้านเช่าพร้อมอาชีพ เป็นโครงการที่ภาครัฐ โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการสร้างที่อยู่อาศัยให้ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางจำนวน 100,000 หลัง ทั่วประเทศ ภายในเวลา 5 ปี เพื่อสร้างโอกาสให้คนเหล่านี้ได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยอย่างทั่วถึง โดยนำร่องสร้างที่เคหะสุขประชาร่มเกล้าและที่ฉลองกรุงทั้งหมด 4 แบบ บนที่ดิน 16 ตารางวาถึง 18 ตารางวา มีตั้งแต่แบบสตูดิโอ แบบ 1 ห้องนอน และแบบ 2 ห้องนอน ให้เช่าในราคา 1,500 บาท ถึง 2,500 บาท
วัตถุประสงค์หลักของบริษัทก็คือ ต้องก่อสร้างบ้านเช่าเพื่ออาชีพ มีอาชีพให้คนเช่าด้วยนะครับแสนหลังภายในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งก็ได้เริ่มดำเนินกิจการมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ผู้ได้สิทธิ์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น กลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ เด็กจบใหม่ แล้วก็ครอบครัวเริ่มต้น หรือครอบครัวที่ขยาย ซึ่ง จะมีเกณฑ์ว่ารายได้ของแต่ละครอบครัวที่ได้สิทธิ์เนี่ย จะต้องไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ถึงจะได้สิทธิ์ในการเข้ามาจับฉลากหรืออะไรเพื่อจะได้มีสิทธิ์อาศัยในบ้านเช่าเนี่ยค่าเช่าก็จะขึ้นตั้งแต่ 1,500 บาทสำหรับ XA นะครับ 2,000 2,500 สูงสุดก็ไม่เกิน 3,000 บาท
นอกจากบ้านที่ให้เช่าแล้วทุกทำเลจะมี 6 อาชีพในโครงการ ให้ผู้เช่าได้สร้างงานสร้างอาชีพ ให้พึ่งพาตัวเองได้ อีกทั้งยังรับพนักงาน 500 อัตรา มาปฏิบัติงานในศูนย์ 18 ศูนย์ทั่วประเทศ และรับสมัครผู้รับเหมาทุกพื้นที่ 77 จังหวัด หากสนใจลงทะเบียนได้ที่ Facebook เคหะสุขประชา หรือที่เว็บไซต์ www.kha.co.th